สวัสดีครับ วันนี้มาทำกุญแจสำรองของ Audi Q เจ็ด ตัวนี้เป็นของลูกค้านะครับ เป็นตัว smart นะครับ ส่วนกุญแจสำรองลูกค้าเอาแค่เปิดปิดประตูได้แล้วก็สตาร์ทรถติดนะครับ ไม่มีรีโมทนะครับ เป็นกุญแจที่โปรแกรมชิปนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา test ระบบก่อนส่งงานลูกค้านะครับ เดี๋ยวลอง test ตัวเก่าของลูกค้าก่อนครับ อันนี้คือตัวเก่าลูกค้า เปิดท้ายครับ ตัวเก่าของลูกค้าเป็น smart นะครับ ก็คือไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ เอาวางไว้เลยก็ได้ครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย วางไว้ตรงไหนก็ได้ครับ วางไว้ในกระเป๋ากับกางเกงก็ได้ก็สตาร์ทได้ กรณีที่แบตรีโมทหมดนะครับ กดรีโมทไม่ได้ เข้ามาในรถก็จะกดสตาร์ท keyless ไม่ได้ ก็ต้องใช้ระบบไขเอานะครับ ดีดกุญแจมาแล้วก็เสียบกุญแจไขครับ กรณีที่รีโมทแบตหมดใช้รีโมทไม่ได้ใช้ไขเอาสตาร์ทได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวกุญแจชิปนะครับ ก็ใช้ระบบไขเอา ก็คือกดสตาร์ทไม่ได้นะครับ เป็นกุญแจสำรองเดี๋ยวลองเอาตัวลูกค้าถอยห่างๆรถก่อนนะครับ เวลาล็อกรถนะครับ อาจจะล็อกบานนะครับ กดล็อก ปลดล็อกแค่บานเดียวนะครับ เข้ามาในรถจะกดไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่สมาร์ท ก็เสียบกุญแจเข้าไปสตาร์ท เรียบร้อยนะครับ ทำกุญแจสำรอง Audi Q เจ็ด ถ้าจะเอาเป็นระบบเดิมเลยระบบเต็มของรถที่เป็นสมาร์ทก็ทำได้นะครับ แต่ตัวนั้นราคาจะอยู่หลักหมื่นนะครับ อยู่ประมาณหมื่น หมื่นกลางๆครับ แต่ถ้าเอาเป็นแค่สำรองกันหายครับ เป็นตัวแบบนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณหลักพันนะครับ